เกมเป็นคนหนึ่งในสมาชิกขององค์กรมาเฟียที่มีอำนาจ และมีชื่อเสียงอย่างแพร่หลายในวงการมาเฟียในขณะที่โอมเป็นชายหนุ่มที่ต้องการที่จะทิ้งชีวิตในโลกมืดเหล่านี้เขาเคยเป็นเด็ก ที่ได้รับโทษเฉพาะกิจในวัยเด็ก เนื่องจากโรคร้ายที่ทำให้เขาอารมณ์เสียและสับสน เมื่อเกมได้พบกับโอมเป็นครั้งแรกเขาตกหลุมรัก และมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกันเกมเห็นในโอมอย่างไรก็ตามที่เขาไม่เคยเห็นใครมาก่อนความเป็นอยู่ของโอมทำให้เกมเริ่มสัมพันธ์ความรู้สึก และเริ่มเข้าใจถึงความเสียหาย และความเดือดร้อนในชีวิตของโอมมากขึ้น แต่โอมต่างมองความรักนี้อย่างอื่น และไม่สามารถตอบสนองความรักของเกมอย่างเต็มที่ได้เขารู้สึกว่าการรักนั้นเป็นสิ่งที่สั่นคลอน และไม่มีความหมายในโลกที่เขาอยู่อย่างโคตรมืดมน ความขัดแย้งระหว่างเกมและโอมเริ่มเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากความเข้าใจที่ผิดของทั้งสองฝ่ายโอมรู้สึกยิ่งกว่าว่าเกมมีส่วนสำคัญกับเขามากเกินไปและเขาต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากการรักที่เข้ามาในชีวิตของเขา ในที่สุดเกมต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากจะทำอย่างไรเมื่อความรักของเขากับโอมนั้น ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค และสภาพแวดล้อมที่ทำให้มันยากลำบากในการเป็นจริงได้ลงมาอีกด้วย เกมต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่าโอมไม่สามารถรักเขาได้เช่นเดียวกับที่เขาต้องการโอมเข้าใจว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถให้ได้เขามีปัญหาในการเชื่อมั่นและในความรู้สึกของตัวเองทว่าเขาก็รู้สึกถึงความเกลียดชังในตัวเขาเองเมื่อเขาไม่สามารถรับความรักของเกมได้ เกมต้องเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของการรับรู้และความตั้งใจแต่ยังเกี่ยวข้องกับความเข้าใจและการยอมรับถึงความผิดพลาดของผู้อื่นในที่สุดเขาต้องเลือกที่จะเปิดกว้างใจขึ้นและรับฟังความต้องการและความรู้สึกของโอมหรือจะเลือกที่จะเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจที่จะยอมรับถึงความเป็นจริง ความรักของเกมและโอมเกิดขึ้นในโลกที่มืดมนและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความรัก และความเข้าใจในชีวิตของเขาอย่างลึกซึ้งแม้ว่าจะมีความทุกข์ทรมานและความสูญเสียเกมและโอมก็เรียนรู้และเติบโตในที่สุดจากความรักที่พวกเขามีกัน เรื่องราวของเกมและโอมจบลงด้วยการตัดสินใจของเกม ที่จะให้โอมไปตามความปรารถนาของเขาแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ยากแต่เกมเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคือการปล่อยวางให้คอนอที่เรารักได้เลือกเส้นทางและความสุขของตนเองโอมอาจจะออกไปในโลกของเมื่อที่เขาต้องการแต่ในใจของเกมเขารู้ว่าความรักของเขาจะยังอยู่ที่นั่นตลอดไป เมื่อเกมเห็นโอมออกไปในโลกที่เขาเลือกเขารู้สึกถึงความเศร้าสลดและความสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกสงสัยว่า อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่เพื่อให้โอมได้หาความสุข และความเป็นอิสระของตนเองในโลกที่เขาต้องการ เกมต้องเรียนรู้ว่าการรักคนอื่นหมายถึงการให้เสรีภาพแก่พวกเขาในการตัดสินใจ และเดินทางของชีวิตของตนเองแม้ว่าทางที่เขาจะต้องเดินและการที่โอมจะไม่อยู่กับเขาในอนาคตจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแต่เกมเข้าใจว่า นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความรักและความเข้าใจที่แท้จริง จบลงด้วยความรำคาญและความเข้าใจในชีวิตที่มีรอยยิ้มอ่อนๆของเกมที่มองไปที่ทางเดินที่โอมเดินออกไปแม้ว่า เขาจะไม่อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ความรักของเขาจะอยู่กับเกมตลอดไปในหัวใจของเขา และมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาเดินต่อไปในชีวิตของเขาต่อไปด้วยความเชื่อที่โอมจะพบความสุข และความเป็นอิสระของตนเองในโลกของเขาที่เขาต้องการ เรื่องราวของเกมและโอมจบลงด้วยความรำคาญและความเข้าใจในชีวิตที่มีรอยยิ้มอ่อนๆของเกมที่มองไปที่ทางเดินที่โอมเดินออกไปแม้ว่า เขาจะไม่อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ความรักของเขาจะอยู่กับเกมตลอดไปในหัวใจของเขา และมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาเดินต่อไปในชีวิตของเขาต่อไปด้วยความเชื่อที่โอมจะพบความสุข และความเป็นอิสระของตนเองในโลกของเขาที่เขาต้องการ เกมต้องเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การครองครอบ หรือการเป็นเจ้าของแต่มัน เป็นการให้และการที่จะปล่อยวางให้คนที่เรารักได้เลือกทางของตนเองการตัดสินใจของเกมในที่สุดนั้นเป็นการแสดงถึงความสำคัญของการเข้าใจ และการยอมรับความต้องการของผู้รักอีกฝ่ายเขาเข้าใจถึงว่าโอมต้องการอะไรและเขาต้องการที่จะให้โอมได้รับมันแม้ว่าจะทำให้เขา เจ็บปวดและความสูญเสียเขาก็รู้ว่า นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความรักและความเข้าใจ จบลงด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสียแต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความหวัง และความสงบสุขในใจของเกมความรักของเขาจะอยู่กับโอมตลอดไปแม้ว่าโอมจะไม่อยู่กับเขาในโลกที่เขาต้องการแต่โอมจะอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ และเขาจะยินดีที่จะให้โอมไปตามทางที่เขาเลือกในวีดของเกมเขาพบความสุขที่ทรงพลัง และความเป็นอิสระของโอมในโลกของเขาที่เขาต้องการและเขารู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปความรักนั้น จะอยู่กับเขาเสมอให้กำลังใจ และความรักให้แก่คุณที่พร้อมที่จะพบเจอกับความสุข และความเป็นอิสระของคุณในชีวิตของคุณทั้งๆที่คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคอวอ หามทุกข์ทรมานและความสูญเสียแต่ความรักและความเข้าใจที่แท้จริงจะยังคงอยู่ด้วยกับคุณตลอดไป เมื่อโอมออกไปในโลกของเขาเองเกมต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และความสูญเสียที่เขารู้สึกได้เขาต้องเรียนรู้ที่จะให้โอมได้เป็นตัวเอง และเป็นไปตามความปรารถนาของเขาแม้ว่า เขาจะต้องเจอกับความเป็นอยู่ที่เหลือเชื่อในตนเอง และกับโลกที่มืดมนแต่เขาก็รู้ว่าเป็นไปตามความตั้งใจของโอมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เกมอาจจะพยายามทำให้ตัวเองทำงาน หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกของมาเฟีย แต่ในใจของเขาเรื่องราวกับโอมยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เขาเข้าใจถึงความรัก และความสำคัญของการเป็นตัวเองแม้ว่าโอมจะไม่อยู่กับเขาตลอดไปแต่ความรักที่เขามีกันยังคงอยู่ในใจของเขาตลอดไป จบลงด้วยเกมที่รู้สึกถึงความเป็นอิสระและความสุขในการเป็นตัวเอง และให้โอมได้เป็นตัวเองแม้ว่าจะมีความทุกข์ทรมานและความสูญเสียแต่เขาก็รู้ว่าความรักและความเข้าใจที่แท้จริงจะยังคงอยู่ด้วยกับเขาตลอดไปและเขาจะพยายามทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสุข และความเป็นอิสระของตนเองในโลกที่เขาเลือกเรื่องราวของเกมและโอมจบลงด้วย ความเข้าใจและความสุขในใจของเกม ที่ให้โอมได้เดินทางตามความปรารถนาของตนเองแม้ว่าโอมจะไม่อยู่กับเกมตลอดไปแต่ความรักและความเข้าใจที่แท้จริงจะยังคงอยู่ด้วยกับเกมตลอดไปและโอมก็จะได้รับความสุขแอและความเป็นอิสระของตนเองในโลกที่เขาเลือกในที่สุด